สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับวันนี้ครับใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะข้าราชการฟังคลิปนี้ดีๆเลยนะครับเพราะผมมีแนวทางดีๆในการจะสร้างรายได้เสริมให้กับมนุษย์เงินเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มาดูกันครับว่าอาชีพแรกคืออะไรนะครับอาชีพแรกคือการขายสินค้าออนไลน์นะครับต้องบอกงี้นะครับเราสามารถเริ่มต้นอาชีพการขายออนไลน์เนี่ยง่ายๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกสินค้าที่เราอาจจะชอบเนาะนะครับหรือเราเชี่ยวชาญนะยกตัวอย่างเช่นนะครับเราจะเป็นตัวเสื้อผ้าเครื่องสำอางอาหารเสริมนะครับอุปกรณ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับเราสามารถนำสินค้าเหล่านี้ครับมาฝากขายในช่องทางต่างๆได้ครับไม่ว่าเป็น Shopee Lazada นะครับ TikTok นะครับทุกวันนี้ครับสามารถทำคลิปวิดีโอหรือแม้กระทั่งการไลฟ์ขายของนะครับอาจจะใช้เวลาหลังเลิกงานนะครับหรือในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับแบบนี้ครับเป็นโอกาสในการสร้างรายได้แบบง่ายๆนะครับเราไม่ต้องออกไปไหนไกลนะแค่เพียงขายของออนไลน์เท่านั้นเองนะครับต่อมาครับอาชีพที่สองก็คือการเป็นฟรีแลนซ์นะครับถ้าคนที่มีความถนัดเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับหรือมีความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ครับเช่นนะครับการเป็นฟรีแลนซ์ในการที่เขียนบทความนะครับการออกแบบทางด้านตัวกราฟิกนะครับการแปลภาษานะครับหรืองานทางด้านบัญชีต่างๆนะครับต้องบอกครับว่าอาชีพเหล่านี้ครับเราสามารถนำโปรไฟล์ของเราครับไปลงนะในช่องทางที่เป็นหน้าของตัวฟรีแลนซ์นะครับไม่ว่าเป็นตัว Fastwork นะครับหรือตัว Upwork ครับเพื่อหางานเสริมที่เหมาะกับตัวเรานะครับงานเหล่านี้ครับช่วยเราเพิ่มรายได้แล้วก็แถมยังยังยังจะเป็นการเพิ่มทักษะให้เรามีความพร้อมนะในเรื่องของการทำงานแล้วก็เติบโตในอนาคตได้อีกด้วยนะครับอาชีพที่สามครับนั่นก็คือการทำคลิปคอนเทนต์นะครับเพื่อพัฒนาตัวเองไปสู่ content creator นะครับหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับสำหรับสายที่มีความครีเอทีฟนะครับเราจะต้องลองทำคลิปนะครับไม่ว่าเป็นคลิปในเรื่องของการตัวรีวิวสินค้านะครับการแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับการพากินพาเที่ยวหรือการให้ความรู้ครับก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับช่องทางที่ได้รับความนิยมปัจจุบันนะครับตัว TikTok เองตัว Reel เองหรือแม้กระทั่งตัว YouTube ครับเราสามารถสร้างรายได้จากการโฆษณาจากสปอนเซอร์หรือแม้กระทั่งการขายสินค้าแบบการเป็น Affiliate หรือการเป็นนายหน้าออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับอาชีพที่สี่ครับนั่นก็คือการเป็นคนสอนออนไลน์นะครับหรือการสอนพิเศษนั่นเองนะครับใครครับที่มีความถนัดนะครับไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะทางด้านเรื่องของความรู้นะครับสอนเรื่องภาษาก็ได้สอนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นนะภาษาเกาหลีนะครับว่ากันไปสอนเรื่องของการยิงแอดนะครับก็สามารถทำได้สอนทำอาหารนะสอนทำดนตรีนะครับคุณสามารถใช้แพลตฟอร์มนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถนำความรู้ของเราครับไปขายได้นะครับไม่ว่าเป็น Skilllane นะครับหรือการสอนสดเนาะผ่าน Zoom นะครับก็สามารถทำได้นะครับหรือเราจะสร้างแพลตฟอร์มของเราเองนะครับและถ้าท่านยังไม่มีแพลตฟอร์มในการที่จะขายคอร์สออนไลน์นะครับลองติดต่อเข้ามาทางเถ้าแก่ใหม่ได้นะครับเรามีบริการนะครับในการที่จะ ช่วยท่านนะครับสร้างคอร์สออนไลน์นะครับวางสคริปต์วางคอร์สออนไลน์ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับรวมถึงครับมีช่องทางแพลตฟอร์มที่จะช่วยท่านขายด้วยนะครับและอาชีพที่ห้าครับนั่นก็คือการลงทุนในทรัพย์สินดิจิตอลนะครับไม่ว่าเป็นการลงทุนในตัวที่เป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือลงทุนในที่เป็นการลงทุนแบบเดิมๆนะครับที่เป็นหนักของที่เป็นตัวหุ้นนะครับหรือกองทุนต่างๆครับสิ่งสำคัญเหล่านี้ครับเราเองต้องมีความรู้เนาะนะครับก่อนที่จะลงทุนนะในส่วนของที่เป็นตลาดหุ้นนะครับสินทรัพย์ทางด้านดิจิตอลนะครับจำเป็นนะต้องไป take course ต้องไปเรียนรู้หาหนังสือหนังสือมาอ่านนะไม่งั้นเราเองก็จะกลายเป็นเม่านะครับเงินในกระเป๋ามันก็หมดนะครับ ช่องทางต่างๆครับในการที่จะเข้าไปเทรดนะครับไม่ว่าในไทยเนาะนะครับเป็น Binance นะครับหรือตัว Bitkub นะครับหรือข้อมูลความรู้ต่างๆนะผ่านช่องทางเว็บไซต์ต่างๆก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดียวเพราะฉะนั้นพยายามที่จะศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับก่อนที่จะลงทุนในสินทรัพย์ทางด้านดิจิตอลนะครับและนี่ก็คือห้าอาชีพเสริมนะครับของมนุษย์เงินเดือนครับที่สามารถเริ่มต้นได้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลองเลือกอาชีพที่คุณสนใจอาชีพที่เหมาะสมกับคุณครับแล้วก็ใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์นะครับเกิดมีรายได้ครับอย่าดูแค่ TikTok ไปแล้วก็จ่ายเงินนะครับลองดู TikTok ลองดู YouTube ลองดู Reel ลองใช้ออนไลน์ให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างรายได้กับพวกเรานะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับอย่าลืมนะครับในการที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดไอเดียดีๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ